อ่านตามครูต่อนะครับ วันมะรืนนี้ ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่า ไปแวะส่งใบโบก ใบบัว ที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใส มองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบก ใบบัว จะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก อย่าลืมฝึกฝนอ่านให้คล่องนะครับ อ่านทีละหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเข้าใจแล้วเราเปิดดูหน้าต่อไปได้เลยครับ